สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาสอนเพิ่มผู้ติดตามเพิ่ม Follow ใน TikTok กันนะคะ ก็ได้เลยเข้าไปในเว็บไซต์ Google พิมพ์คำว่า kmm th นะคะ หรือกดผ่านลิงก์ด้านล่างมาได้เลยนะคะ เว็บไซต์ก็จะอยู่ด้านบนสุดเลยนะคะ กดกันไปได้เลยค่ะ เข้ามาสู่หน้าเว็บไซต์แล้วนะคะ เว็บไซต์ตรงนี้มีอยู่หลากหลายบริการค่ะ ในหลากหลายแพลตฟอร์มนะคะ บริการมีอยู่หลากหลายบริการไม่ว่าจะเป็นเพิ่มยอดไลค์เพิ่มผู้ติดตาม เพิ่มคนดูไลฟ์สด เพิ่มคอมเมนต์ เพิ่มรีวิวนะคะ และอื่นๆอีกมากมาย ในหลากหลายแพลตฟอร์มค่ะ ไม่ว่าจะเป็นแพลตฟอร์มของ Facebook YouTube ไอ จี TikTok Twitter Telegram นะคะ สามารถ สรรใช้บริการกันไปได้เลยนะคะ เป็นบริการออนไลน์ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ มีแอดมินคอยดูแล ยี่สิบสี่ ชั่วโมงด้วยนะคะ เพื่อนๆท่านใดนะคะ ที่ยังไม่เคยสมัครเข้าใช้งานกัน สามารถกดสมัครเข้าใช้งานกันได้ตรงนี้เลยค่ะ ใส่ชื่อผู้ใช้งานนะคะ เป็นภาษาอังกฤษ อีเมลตัวนี้สามารถเมคขึ้นมาได้นะคะ รหัสผ่านยืนยันรหัสผ่านอย่าลืมติ๊กตรงนี้สองติ๊กนะคะ กดสมัครกันไปได้เลยค่ะ หรือสมัครผ่านลิงก์ Google ได้ง่ายๆกันตรงนี้เลยนะคะ แต่หากเพื่อนๆท่านใดนะคะ ที่เคยล็อกอินกันไปแล้ว สามารถย้อนกลับได้เลยค่ะ กดเข้าใช้งานกันไปได้เลยนะคะ เข้ามาสู่หน้าหลักของเว็บไซต์ kmm th แล้วนะคะ มาที่หมวดคำสั่งซื้อใหม่ตรงนี้นะคะ จะมีอยู่หลากหลายแพลตฟอร์มค่ะ หลากหลายบริการให้เลือกกันเลยนะคะ กดบริการของแพลตฟอร์มตัวไหนเป็นบริการของแพลตฟอร์มตัวนั้นๆเลยนะคะ วันนี้จะเลือกเป็น TikTok นะคะ บริการตรงนี้นะคะ ในหมวดหมู่ตรงนี้จะเลือกเป็นบริการที่เร็วที่สุดเลยนะคะ บริการตรงนี้จะเลือกเป็นเพิ่มผู้ติดตามนะคะ เพิ่ม Follow จะเป็นตัวที่สองแล้วกันนะคะ คำอธิบายตรงนี้เพื่อนๆสามารถอ่านให้เข้าใจก่อนได้นะคะ เป็นรายละเอียดของออเดอร์ของเพื่อนๆเองนะคะ ลิงก์ตัวนี้นะคะ คัดลอกมาเลยนะคะ จากโพสต์ที่ต้องการจะใช้บริการ ตัวนี้ต้องเปิดติดตามด้วยนะคะนำมาวางได้เลยค่ะ ตัวนี้ขั้นต่ำอยู่ที่ สิบ ใส่ไปสัก ห้าสิบ นะคะ ในราคา ห้า บาทกดส่งได้เลยค่ะ ระบบก็เด้งมาได้รับการสั่งซื้อของคุณแล้วนะคะ ไปดูช่องทางการเติมเงินกันนะคะ ช่องทางการเติมเงินมีกันอยู่หลากหลายช่องทางค่ะ จะเป็นตัวสแกน คิว อาร์ Code ทุกธนาคาร โอนเงินแนบสลิปทุกธนาคาร อังเปา Wallet คริปโตนะคะ สามารถสั่งจ่ายกันไปได้เลยค่ะ มาดูประวัติการสั่งซื้อกันนะคะ ประวัติการสั่งซื้อคือออเดอร์ของเพื่อนๆเองที่เคยได้รับการสั่งซื้อไปแล้วจะอยู่หน้านี้กันทั้งหมดเลยค่ะ ด้านหน้าตรงนี้คือเลขออเดอร์ของเพื่อนๆเองนะคะ หากเพื่อนๆท่านใดที่มีปัญหาเติมเงินไม่เข้ายอดไลค์ไม่ขึ้น สามารถนำเลขออเดอร์ด้านหน้าตรงนี้ส่งให้แอดมินได้เลยนะคะ ตรงนี้นะคะ ตรง ตรงตัวช่วยเหลือตรงนี้เลยนะคะ สถานะตอนนี้รอดำเนินการกันอยู่นะคะ รอกันสักครู่หนึ่งค่ะ ไปดูบริการกันค่ะ บริการของเว็บไซต์ตัวนี้ทุกๆบริการทุกๆแพลตฟอร์มจะอยู่หน้านี้กันทั้งหมดเลยค่ะ สามารถเลือกดูรายละเอียดทางด้านขวามือตรงรูปดวงตาตรงนี้ได้เลยนะคะ กดกันไปด้านในได้เลยค่ะ อ่านรายละเอียดให้ชัดเจนและสามารถสร้างคำสั่งซื้อได้ที่หน้านี้กันเลยนะคะ แนะนำเพื่อนตรงนี้นะคะ หากเพื่อนๆท่านใดสนใจในบริการของเว็บไซต์ตัวนี้ สามารถคัดลอกลิงก์ตัวนี้กันไปได้เลยค่ะ ลิงก์ตัวนี้เลยนะคะ กดคัดลอกกันมาได้เลยนะคะ แนะนำเพื่อนตรงนี้นะคะ หากเพื่อนๆท่านใดนะคะ สนใจในบริการของเว็บไซต์ตรงนี้สามารถ โทษนะคะ ตัวนี้จะเป็นตัวช่วยเหลือนะคะ ตัวช่วยเหลือตรงนี้หากเพื่อนๆท่านใดนะคะ ที่มีปัญหาเติมเงินไม่เข้ายอดไลค์ไม่ขึ้น สามารถมาขอความช่วยเหลือกันได้ตรงนี้เลยนะคะนำเลขออเดอร์มาวางกันตรงนี้ได้เลยค่ะ ส่งรูปได้ด้วยนะคะ ส่งตัวกันไปได้เลยนะคะ ตอนนี้กลับไปดูที่หน้า TikTok นะคะ ยอด Follow ขึ้นกันหรือยัง ลองรีดูสักครั้งนะคะ ยอดเก่าอยู่ที่สอง สามพันสอง นะคะ สี่สิบหก ตอนนี้ยอด Follow ยอดผู้ติดตามก็ขึ้นกันมาแล้วนะคะ หากเพื่อนๆท่านใดสนใจในบริการของเว็บไซต์ตัวนี้ก็สามารถเข้าไปที่เว็บไซต์โดยผ่านลิงก์ด้านล่างได้เลยนะคะ เพื่อนๆท่านใดต้องการความน่าเชื่อถือ ของแบรนด์ธุรกิจออนไลน์ การสร้างตัวตน การเพิ่มความปังของช่องลองให้เว็บไซต์ตัวนี้เป็นตัวช่วยกับเพื่อนๆดูนะคะ วันนี้ต้องขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่เข้ามารับฟังรับชมนะคะ